งสวยมาก
เฮ้ยฉันอยากฉันอยากแกล้งคนอ่ะ
อ่ะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ค่ะ
กับการเม้นต์กันไปเม้นต์กันมาแล้วก็อืม
มัน
ยังไงบ้างเรื่องราวมันเกิดขึ้นยังไงก่อน
อยู่เราอยู่ในสมรภูมิมาก
อืมจริงๆจะว่าหนิงไปยุ่งเรื่องเขาก็ได้ค่ะก็ยอมรับผิดว่าไปยุ่งเรื่องคนอื่นอืมแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวล มันก็มันก็เป็นความหวังดีนะจริงๆหนิงก็ยังคงยืนยันว่าสิ่งที่หนิงทำอะไรหลายๆเรื่องเนี่ยหนิงมีเจตนาที่ที่หวังดีล้วนๆเลยจริงๆอือฮึ
อืมมันมันมันเกิดเริ่มต้นมันเกิดจากคนมาถามเราเกี่ยวกับข่าวอย่างนี้ป่ะคะ
อืม
คือหนิงว่าหนิงหนิงขออนุญาตว่าหนิงอ่ะไม่อยากลงใน detail อะไรเยอะแยะมากมายที่ที่ที่จะไปทำให้แบบว่าเกิดความเข้าใจผิดและให้ให้พี่พีเคต้องมาตอบคำถามอะไรใดๆอีกคือในส่วนหนิงเองในที่เป็นพี่ เป็นน้องพี่พี่พีเคเป็นพี่เป็นเพื่อนที่ที่ต้องยอมรับว่าหนิงก็สนิทมากๆคนนึงส่วนโยเองก็เป็นน้องสาวที่ที่ก็สนิทมากๆคนนึงเราอ่ะอยู่ในฐานะที่เป็นคนตรงกลางแล้วก็รับรู้ปัญหาเอาว่าเรียกใช้คำว่า in detail แล้วกันแต่ว่าขอไม่ลง detail เนอะแล้วก็ไม่ไม่เข้าข้างใครใดๆทั้งสิ้นคือปัญหาทุกปัญหาเวลามันเกิดขึ้นนะคะ ถ้าถ้าเราเรารักใคร แล้วเราคงไม่อยากปล่อยให้ใครเนี่ย เกิดความผิดพลาดเนอะถ้าอะไรที่เราเตือนได้เราก็เราก็อยากจะเตือนเพราะถ้าวันหนึ่งถ้าเราไม่เตือนแล้วมันเกิดความผิดพลาดอะไรลงไปแล้วแล้วมันเกิดอะไรที่รุนแรงอะแล้วย้อนกลับมาได้แล้วบอกทำไมวันนั้นเราถึงไม่ทำสิ่งนี้หนิงไม่หนิงแค่หนิงไม่อยากรู้สึกแบบนั้น
อืม อืมอืมอย่างอย่างข้อความที่เราบอกว่าแบบเงินก็เอาไปหมดอะไรอย่างเงี้ยที่ที่เราจี๊ดใจตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเราไปอ่านเจอหรือ
ค่ะ
ไปเจอ
เออก็มันคือมันมันคงแค่มีอีกหลายๆ detail ที่เรารู้สึกอาจจะเป็นอาจจะเป็นความรู้สึกของเราก็ได้อ่าถ้าจะบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลถ้ามันจะทำให้เกิดกระบวนการอะไรใดๆที่มันเกิดดราม่าเพิ่มขึ้นไปมันอาจจะเป็นสิ่งที่หนิงคิดไปเองคนเดียวหรือรู้สึกไปเองคนเดียวก็ได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลหนิงก็จะบอกว่าหนิงหวังดีแล้วก็ เราก็ถามว่ามันจี๊ดไหมมันก็จี๊ดแหละมันก็จี๊ดเหมือนกันมันก็รู้สึกไม่ค่อยดีกับกับประโยคนี้เพราะหนิง ผู้หญิงทุกคนมีศักดิ์ศรีผู้หญิงทุกคนมี
อืม
มี มีมีความที่หนิงไม่อยากให้ใครมาทำร้ายเพศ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 แม่เลยอ่ะอืมไม่ว่าจะด้วยคำพูดอะไรใดๆแล้วก็ถ้าถ้าใครที่ไม่รู้อะไรบางทีก็แล้วคิดว่ารู้บางทีถ้ามันวิพากษ์วิจารณ์กันในมุมที่ไม่น่ารักอ่ะหนิงว่ามันก็ไม่โอเคหนิงแค่รู้สึกว่าวันนั้นหนิงเองหนิงก็แค่อยากจะปกป้องน้องหนิงเท่านั้นเอง
อืม
อย่างพอข่าวมันออกมาแล้วเราได้คุยกับพี่พีเคไหมครับว่ามันยังไงเพราะหลายคนมองรู้สึกว่ามันแบ่งฝ่ายแบ่งข้างกันไปหมด
ไม่หนิงหนิงไม่มีทางแบ่งข้างใดๆเลยถามว่ามีโอกาสคุยไหมมีโอกาสคุยในแชทอะนะคะแล้วก็ยังยืนยันเสมอว่า เราจะการแบ่งข้างเนี่ยต้องใช้คำว่าเราจะไม่ไม่แบ่งข้างว่าว่าเขาเลิกกันแล้วแล้วเขาไม่ได้รักกันแล้วแล้วเราจะต้องเลือกข้างใดข้างหนึ่งหนิงขอยืนข้าง ข้างสิ่งที่ถูกต้อง หนิงขอยืนข้างสิ่งที่ถูกต้องแล้วหนิงก็จะพูดกับ กับพี่ พี เค เสมอว่าถ้าวันหนึ่งที่พี่มีสติขึ้นมาแล้วพี่คิดอะไรได้แล้วถ้าวันนั้นน่ะหนิงอวยยศพี่อย่างเดียวแล้วแล้วทำอะไรก็ได้ตามที่พี่อยากจะให้หนิงพูดให้หนิงทำวันนั้นน่ะพี่คิดได้พี่มองกลับมาถ้าเป็นหนิงหนิงจะไม่คบคนคนนั้นเลย
อืม
วันนี้จะเกลียดหนิงก็คือเกลียดหนิงไปได้เลยหนิงยอมให้ให้เกลียดหนิงยอมยอมแบบยอมห้องอ่ะเออหนิงว่าหนิงก็ห้องหลายทีแล้วอ่ะในในหลายๆเรื่องกับสิ่งที่หนิงไปยุ่งเรื่องเรื่องคนอื่นอ่ะก็ห้องหลายทีแล้วก็ก็ยอมห้องอีกครั้งนึงแต่แค่รู้สึกว่าแบบหนิงหนิงรักหนิงเป็นห่วงหนิงอยากให้แบบ พี่พีเคเป็นคนน่ารักมากพูดเลยเป็นคนน่ารักมากๆ
อืม อืม
แล้วใน
อืม
กับ
กรณีของพี่ชายของพี่พีเคเองที่เขาออกมาโพสต์ฟาดเราอีกทีตรงนี้เรากลัวจะมีปัญหากันอะไรยังไงไหมคะ
อันนั้นหนิงว่าในส่วนของหนิงหนิงขอไม่ยุ่งดีกว่าหนิงขอหนิงขอไม่เอ่ยไม่ไม่ไม่ไปพาดถึงบุคคลที่สามดีกว่านะคะเพราะว่าส่วนตัวหนิงเองแล้วเนี่ยหนิงว่าหนิงเอาแค่ตัวหนิงกับพี่พีเคที่เป็นที่เป็นพี่ที่รักเป็นคนที่สอนสอนหนิงคอยดูแลหนิงในเรื่องของการทำงานอะไรหลายๆเรื่องแล้วก็เวลาในวันที่หนิงมีปัญหาพี่เขาก็รับรู้ปัญหาหนิงมาตลอดแล้วก็รับรู้ว่าความเจ็บปวดของผู้หญิงคนนึงที่ต้องเจอมันคืออะไร
อืม
เอาแค่หนิงกับพี่พีเคพอกับคนอื่นไม่ไม่ได้เกี่ยวกับหนิงค่ะ
แต่คือพี่หนิงก็คือเห็นข้อความที่ที่ทั้งหมดที่ที่เขาโพสต์เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ทั้งหมดที่เขา กล่าวมาเนาะ
อ๋อเห็นค่ะเห็นค่ะแต่ว่าหนิงก็หนิงก็หนิงถึงบอกไงว่าตัวหนิงเองหนิงเอาแค่หนิง
เออ
อืม
กับพี่พีอย่างเดียว
คำข้อความเหล่านั้นมันไม่สบายใจเราไหมพี่หนิง
ไม่เลยค่ะไม่เพราะหนิงอย่างที่บอกนะคะว่า
อืมอืม
คนที่คนที่ทำจะทำให้หนิงรู้สึกดีใจหรือเสียใจหรือรู้สึกแบบอยากอยากจะคุยอยากจะพูดคุยก็คือพี่พีเคค่ะ
อืม
อือฮึ
พี่หนิงว่ามันเรื่องราวมันดูแบบบานปลายแบบว่า
คือมันก็มันก็บานปลายแหละแต่แต่หนิงเชื่ออยู่ลึกๆนะที่หนิงได้มีโอกาสคุยพี่พีเคเขาก็รู้สึกรู้สึกรู้สึกผิดในสิ่งที่เขาทำลงไปแล้วแหละแต่เพียงแต่ว่าก็เมื่อเมื่อคนที่เขารู้สึกผิดแล้วอ่ะก็เดี๋ยวเราก็รอดูว่าเดี๋ยวพี่เขาก็ต้องคงต้องแก้ไขอะไรและการที่หนิงพูดอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ว่าหมายความว่าหนิงอะเข้าข้างพี่พีเคนะหนิงพูดตามตามเหตุและตามผลของความเป็นจริงเพราะว่าในเรื่องของปัญหาเวลามันเกิดขึ้นน่ะการที่เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราผิดหรือเราไม่ผิดบางทีมันก็ต้องก็ต้องใช้เวลา
อืม
ในการคิดทบทวนนิดนึง
อืม
ส่วนกำลังใจเนี่ยหนิงเชื่อว่าทุกๆคนที่อยู่รอบๆตัวพี่เขารวมถึงกระทั่งหนิงทุกคนที่อยู่ในรายการส่งกำลังใจให้เขาเสมอแล้วก็อยากให้พี่อ่ะ กลับมาเป็นพี่คนเดิมที่เป็นที่รักของทุกๆคนเอ่อเร็วๆแค่นั้นเอง
พี่หนิงลำบากใจมากับการที่ตอบไหมเพราะว่าพอตอบไปหลายคนก็มองว่าอ้าวแล้วสิ่งที่ผ่านมาของเราเอง
พี่หนิงกัน
หมายถึงตัวหนิงเองใช่ไหมหนิงหนิงลำบาก
ใช่เออกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น
หนิงลำบากใจมากเพราะว่า เอ่อหลายๆเรื่องอ่ะมันก็เป็นเรื่องที่พอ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 มันเกิดขึ้นมามันก็หนิงถึงบอกว่าหนิงไม่ได้เข้าข้างใครหนิงพูดบนบนเหตุและบนผลของความที่ถูกต้องแล้วหนิงก็ไม่อยากให้ใคร คือหนิงว่าผู้ชายแทบทุกคนแหละถ้าวันหนึ่งที่เราอ่ะคิดว่าเราผิดในเรื่องของการนอกใจแล้วอ่ะ มันก็คือการที่ไม่ให้เกียรติกับคนที่อยู่ด้วยกันแล้ว
อืม
ฉะนั้นเมื่อถ้ามันผิดตรงนี้แล้วอ่ะ แล้วรู้ว่าผิด เราต้องยิ่งถนอมแล้วแก้ไขให้สิ่งที่มันจะ move on ต่อไปข้างหน้าให้มันเป็นเรื่องที่ดีขึ้น แต่ไม่ใช่แบบดึงดึงแล้วกลายเป็นว่ามันก็วนอยู่แบบนี้
อืม
แล้วมันก็ไม่จบ แล้วจริงๆอ่ะบางทีหนิงออกมานั่งสัมภาษณ์แบบนี้หรือบางทีพี่ๆทุกคนเห็นเห็นน้องแบบดูสตรอง
อืม
ดูแข็งแรง ดูแบบหน้าแบบนิ่งๆ ได้รู้กันไหมว่าจริงๆข้างหลังอ่ะพวกเราอ่ะอ่อนแอแล้วพวกเราบอบบางขนาดไหน แต่เราแค่ไม่ได้แสดงออกไปให้ใครรู้เท่านั้นเอง ดังนั้นตรงนี้เนี่ยหนิงถึงหนิงถึงรู้สึกว่าแบบไม่อยากให้ใครมาพูดอะไรไปกระทบหรือทำร้ายจิตใจน้อง แต่พูดทุกอย่างบนเหตุและบนผล
อืม
ของสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆ
พี่หนิงการที่เราออกมาพูดหรืออ่ะโพสต์อะไรอย่างเงี้ยมันทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับกับพี่พีเคเขาเปลี่ยนไปป่ะคะ
สำหรับหนิงหนิงไม่หนิงไม่หนิงไม่ได้รู้สึกว่าหนิงหนิงเป็นห่วงเขาหรือหรือรู้สึกแย่กับเขา
อืม
คือกลับรู้สึกว่าเป็นห่วงมากขึ้นอีกแต่เราก็คงทำได้แค่นี้
อืมอืม
ที่ที่เหลือก็รอรอพี่เขา
อืม
แล้วก็วันที่พี่เขากลับมาหนิงเชื่อว่าหนิงว่าทุกคนแหละทุกคนใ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 นโลกใบนี้ผิดพลาดกันได้หมดอ่ะหนิงถามว่าตัวเราเองอ่ะที่เรากำลังนั่งพูดเราไม่เคยพลาดหรอเราก็เคยพลาดถูกป่ะแล้วเมื่อมันพลาดแล้วอ่ะเราก็แค่เราก็แค่เราก็แค่กลับอ่ะเราก็แค่เดินกลับมาแล้วก็แก้ไขมันแล้วหนิงเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็จะดีเองแค่นั้นเลยตัวหนิงเองหนิงก็ผิดพลาดในชีวิตเยอะมากก็เดินกลับมาแล้วก็แก้ไขมันอายุแบบอีกไม่กี่ปีก็จะเข้าห้าสิบแล้วอ่ะอืม
อะไรที่เรายังทำให้เราต้อง support พี่ชายของเราคนนี้ต่อไปเพราะบางคนรู้สึกว่าไม่ไม่ไหวแล้ว
อืม
ความคิดอย่างนี้ทำไมพี่หนิงรู้สึกว่ายังอยากให้โอกาสหรืออยากให้ทุกคนยังให้โอกาสเขาอยู่
เพราะว่าตัวหนิงเองหนิงเป็นคนหนึ่งที่ก็ผิดพลาดในชีวิตเยอะมากๆนะหนิงพูดตรงๆในการในการดำเนินชีวิตอะไรหลายๆอย่างแล้วหนิงอ่ะมักจะได้รับโอกาสดีๆอย่างนี้เสมอไม่ว่าจะกับแบบคนรอบข้างพี่ๆนักข่าวและที่สำคัญก็คือประชาชนแค่เรากลับมาเท่านั้นเองแล้วในการกลับมาเนี่ยมันก็จะต้องผ่านบทพิสูจน์อะไรอีกหลายๆอย่างแล้วหนิงเชื่อว่าพอกลับมาได้เนี่ยเรื่องราวของเราในทุกๆมุมอ่ะมันเป็นประโยชน์กับคนอื่นในการที่แบบเหมือนคล้ายๆถอดบทเรียนอ่ะเออแค่นั้นเองเลยคือหนิงว่าคนเราทุกคนอ่ะมันมันอย่าไปซ้ำจนเขาไม่มีทางยืนหรือทางเดินแล้วก็หลังชนฝาเลยอ่ะให้โอกาสเออ
อืม อืม
แสดงว่าทุกวันนี้คือพี่หนิงได้คุยกับพี่พีเคล่าสุดก็คือเขาสำนึกในสิ่งที่เขา
คือหนิงไม่ได้คุยใน detail ลึกๆแต่เท่าที่หนิงคุยอะค่ะหนิงรู้ว่าพี่หนิงอะหนิงรู้นิสัยพี่หนิงหนิงรู้ว่าเขาว่าสำนึกเขาอะก็รู้สึกว่าเขาผิดอยู่แล้วแหละแต่เพียงแต่
การแสดง
ยังการแสดงออกเขาอะเขาแสดงออกไม่เป็น
แต่ทุกคนพูดเหมือนกันเนาะ
แล้ว เขาแสดงออกไม่เป็นจริงๆแล้วแล้วยิ่งคนแบบแสดงออกไม่เป็นอะบางครั้งมีพื้นที่ให้เขาได้มีโอกาสยืนบ้างแล้วกลับมาแก้ไขให้มันให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็จะดี
ทุกคนพูดแบบนี้
เนาะก็ก็แบบเอาใจช่วยจริงๆแล้วก็ไม่ไม่ได้คิดว่าจะเลิกคบกันหรือว่าอะไรเพราะวันหนึ่งที่พี่เขามองย้อนกลับมาเขาก็จะรู้ว่าอืมหนิงเป็นห่วงเขา ค่ะ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งกับพี่ธัญญาหลายคนเชิดชูมาก
เชิดชูกับความจิ้น
เออ
ตลกอ่ะ
มัน มันเคมีเคใจมากเลยนะแม่เอาดี
คือจริงๆอ่ะตอนที่ที่ถูกพี่ธัญญามาบอกให้มารับเชิญซีรีส์เรื่องเนี้ยตอนแรกก็เล่นนิดเดียวก็คือทุกการทำงานอ่ะมันคือการตั้งใจตั้งใจทำงานมากๆแต่ด้วยความที่อาจจะหนึ่งสนิทกันสองแล้วคือมันต้องเล่นบทแบบเนี้ยถามว่าเราเขินไหมเราก็เขินเราก็เลยต้องพยายามจะแบบ ทำให้ดีที่สุดในเทคเดียวคือเหมือนเล่นให้เด็กมันดูอ่ะ
ๆนั่นคือเทคเดียว
นั่นทุกอย่างคือการเล่นเทคเดียว
แล้วอยู่
หมดเลยอ่ะคือใช้ความแบบ อืมแต่ด้วยความสนิทไงถ้าสมมติไปเล่นแบบนี้กับคนอื่นอ่ะก็อาจจะเล่นไม่ได้ก็ได้แต่เล่นไปเล่นมาหนิงบางทีหนิงก็ไม่ค่อยเข้า คือถ้าพี่ธัญญาไม่มีพี่เป๊กอยู่อ่ะหนิงอาจจะคิดแล้วทึกทักไปเองว่าเขาคิดอะไรกับหนิง
โอ้
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เลยเหรอ
มันวิวเลยเหรอมันวิวเหรอ
เขาเป็นคนเริ่มก่อนหรือว่ายังไง
ก็ คือเขาอะชอบบอกว่าหนิงอะเป็นคนเริ่มก่อนแต่เมื่อเรากลับไปย้อนดูเทปหรืออะไรใดๆเขาจะเป็นคนบุกก่อนเสมอเข้าใจ
เออ โอ
เขามาเขา
ป่ะ
นี่เขาเป็นสาย
รู้อ่ะ
ใช่เขาจะเป็นสายลุกใส่ก่อนเสมอแล้วถ้าสมมติว่ามันไม่มีพี่ธัญญาไม่มีคุณสามีหรือมีพี่เป๊กเนี่ยหนิงก็มีสิทธิ์ที่จะคิดได้เหมือนกันไง
รู้ ช่วงนี้เราอ่อนไหวง่ายเหรอ
อ่อนไหวเหรอ
ไม่รู้จริงๆก็คือแบบอ่ะอย่างสมมติอ่ะหกล้มรู้เป็นยังไงเออโอเคไหมคือถามเอางี้ถามเยอะกว่า
Take care
กว่าเขาเรียกว่ากับคนที่อยู่รอบข้างหนิงที่สนิทมาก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 แบบไอ้แก๊งแม่แก๊ง
เราอีก
เออ
แม่ที่ปลดปล่อยความเป็นตัวเองอ่ะ
เออ
ใช่ป่ะแล้วเขาก็แล้วแล้วเวลาอยู่ในรายการอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ ไม่รู้หนิงก็บอกไม่ถูก
เออ
อ่ะอย่างอย่างอย่างเมื่อกี้บอกว่า
มัน
take เดียวอ่ะแล้วมันเริ่มยังไงหมายถึงว่าจูบมุมนี้หรือว่าปล่อย feel ปล่อย joy
เตรียมกันก่อนไหมมีได้ไหม
เทคนั้นน่ะมันเริ่มจากที่ว่าจริงๆแค่แค่มันเหมือนมันเหมือนเป็นเหมือนฉากช็อตพระเอกนางเอกเนอะที่แบบว่าเราก็ต้องล้มตัวทับกันลงไป
อ่าอ่า ล้ม อ่าสะดุดล้มปุ๊บ
ล้มทับไปพุ่มกับเขาอยากให้แบบหน้าเนี่ยปากอะโดนการจุ๊บกันแล้วก็ตกกระจายออกมาแต่เขาอะดันจุ๊บเสร็จแล้วเขาก็ค้าง
จุ๊บกันอืม เออ
นะฉากนั้นจริงๆ
เขาแช่
เขาแช่เราก็เอ๊ะแช่มุมกล้องหรือเปล่าหรือ
แล้วเรายังไงต่อ
แล้วยังไงต่อ
อะไรแบบแล้วตัวมันอะมันเหมือนซีนอะมันก็มันก็คือขยับเรารู้สึกแล้วก็ไม่สั่งคัดเอาไม่สั่งคัดเราก็ต้องเล่นต่อมันมันก็ต้องไหล
ไหลต่อ
แล้ว
ต่อ
อืม
เราตอบโต้ยังไงกับถ้าเขาค้างแล้วเราเคิร์มเหรอ
มับเลยเหรอแม่
กัดปากเขา
เออ
กัดปากเขาเหรอ
มับไปเลยนะ
ก็มับไปเลยอ่ะ
โอ้
มัดปากเขาไปเลยนะก็เขาค้างเราเคิร์ม
เออเขาค้างเราเคิม
ไม่รู้มัน
เออ
ใช่ไหม
ไม่ไม่รู้อะสิหนิงก็ไม่
มันเป็นการ
ใจใจสั่นไหมนาทีนั้นใจสั่นไหม
ก็เขาค้างเราเคิร์มเราก็เลยกัดปากกลับ
ไม่มันก็มันก็คือค้างเสร็จใช่ไหมเราก็แบบคือ character ในเรื่องอะเราต้องเป็นคนแบบว่าขี้แกล้งเป็นแบบซนๆเป็นแบบห้าวห้าวเป็นแบบต้องแหย่ต้องเล่นอย่างเงี้ยเราก็คือ
อ่า
keep character ในเรื่องเอาไว้พุ่มกับดันชอบไง
ได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าพี่ธัญญาเตรียมโปรเจกต์
อ๋อ
ภาคภาคที่จะเป็นเนี่ยคู่
เดี๋ยว
คู่พี่เนี่ย
ถ้าขยาย
เดี๋ยวเดี๋ยวมีมีถ่าย
เออภาคขยายเนี่ย
side story มีถ่าย
นะ
side story เสร็จแล้วแล้วก็ก็เลยคุยกันว่าเอ๊ะหรือว่าเราจะทำโปรเจกต์ที่มันเป็นเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งขึ้น่มาที่แบบเป็นตัวเรานะกับเขาแล้วก็อาจจะเป็นแบบว่าเอารุ่นเด็ก
ใช อืม ย้อนกลับไปเออ
อ่ามาเอารุ่นเด็กมาประกบกันด้วยอะไรเงี้ยคือถ้าจะขายตัวเราก็อายตัวเองนะ
เออ เฮ้ย
ทำเพื่อขายตัวเองมันก็ก็อายนะทุกวันนี้ก็
ไม่แต่แฟนคลับเราพร้อม support ไง
แต่แต่แฟนคลับอะคืองงมาก
อืม
กลับไปเป็น feel แบบสมัยก่อนอะที่เวลาเราไปไหนใช่ป่ะแฟนคลับจะตามไปแต่จะไม่ได้มีการสร้างด้อมเหมือนเด็กสมัยนี้ไง
อืมอืม
ตอนนี้มีด้อม
ตอนนี้มีด้อมพันกว่าคนอะ
นั่นไงแม่เออ
บอกว่าเป็นคู่ยูริตัวแม่รู้สึกไง
ใช
อุ้ยเขิน่อะ
อ่ะ
ก็ขอบคุณเทวดาฟ้าดินที่พวกเราไปมูมาด้วยกันนะคะที่ยังแบบว่า
เออ
เล่นละครมาละกี่ปี
เขาเรียกว่ายังมียังมีกระแสให้แบบว่าหาหาเงินหาทองทำงานได้แบบเลี้ยงดูลูกอะไรอย่าง
เนี่
อ่ะไม่
เงี้ย
ย
งั้นในฉาก เอ็ม ซี ที่มันจะต้องเป็น side story เตรียมใจแค่ไหนว่ามันจะ
มันต้องดูเดือดนะ
ดูเดือดกว่านี้
หรือว่ามันไม่ต้องเตรียมมันอยู่ในสาย
มันมันมันไม่ต้องเตรียมเลยอ่ะเพราะว่าจริงๆคือทุกอย่างที่เล่นอ่ะมันเหมือนถ้าเรา keep อยู่ในตัวละครตัวนั้นอ่ะมาเล่นได้จริงๆ
มองตาปุ๊บชาร์จเลย spark ปุ้ง
อืมก็โอเคอะ
เออ
หรือหรือว่าเตรียมเอาคืนพี่ธัญญาไหมเตรียมเอาคืนพี่ธัญญาไหมว่าถ้าเธอลุกมาก่อนเดี๋ยวฉันจะ
ฉันจะ
จะจะลุก
แต่
สู้ให้
กว่า
แต่ว่าอันนี้ต้องบอกว่าถ่ายไปแล้วแต่ว่าเวลาที่มายังไงอ่ะคือคือด้วยความสมมุติว่าหนิงกำกับตอนที่ตอนนั้นให้เข้มกับมุกเขาเล่น
เออ
love scene ใช่ป่ะคือเวลาเวลาเวลาพี่ย่ามายังไงอ่ะหนิงจะเล่นฉีกออกไปอีกอย่างนึง
ค่ะ โอ
เพื่อให้เขาอ่ะ
้ ตามไม่ทัน
ตามให้ทันเราหนิงว่ามันมันมันดูลุ้นดีอะไรเงี้ย
เออเออเออ
แล้วก็ลองไปเล่นแบบนั้นดูเออก็โอเค
อย่างนี้มีเกรงใจพี่เป๊กมั้ย
ถามถามนะ
ใช่ พี่เป๊กเนี่ย
เพราะพี่ย่าบอกว่าเอาคืน
พอพอสั่งคัดมองหน้าพี่เป๊กได้ไหม
เออ
เออ
เขาก็คงไม่ทำอะไรหนูหรอกหนูเป็นน้องไง
เออ
หรือมีแจ้งให้พี่เป๊กทราบไหมว่า
พี่
เราจะมี
มันจะขนาดนี้
บอกแล้วบอกแล้วก็คือวันที่บอกอะค่ะคือว่าวันนั้นน่ะเอ่อวันเกิดพ่อแปง
แล้ว
อืม
อ่า
แล้วแล้วแล้วพี่เป๊กเองอะเป็นคนเขียนข้อความมาบอกว่าเดี๋ยววันนี้วันเกิดพ่อถ้าว่างก็เดินมาแล้วบ้านเราก็ใกล้กันมากหนิงก็เดินไปแล้วพอเดินไปเสร็จอะด้วยความเจอกันเขาก็พี่ย่าก็จูงมือหนิงเดินเข้าบ้านไปก็เจอพ่อแปงพ่อแปงก็บอกว่าอ้าวเป็นแฟนกันนี่อุ้ยกลางผู้ใหญ่ทุกคนเลยอะแล้วหันหน้าช็อตกลับไปตึ๊กพี่เป๊กอยู่อย่างงี้หนิงรีบ
นี่ ทำหน้าไง
เขาก็หน้านิ่งๆแล้วหนิงก็รีบปล่อยพี่ย่าโอ้ยพี่ย่าบอกโอ้ยไม่เป็นไรหรอกไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่ะแล้วหลังจากถ่ายจากนั้นจบพี่เป๊กมาพูดว่าอะไรไหมคะ
พี่เป๊กก็ทำอะไรกันเนี่ย ทำอะไรกันเนี่ย
เออเออ
<laughs> อ่ะตอนนี้ถามหน่อยว่าเริ่มใจสั่นกับเพศเดียวกันไหม
โอ้ยตอนนี้ใครเข้ามาก็ใจสั่นหมดแหละ
ว้า หวันไหว
ล้อเล่นแต่ว่าอันอันอันนี้พูดเล่นนะเดี๋ยวเป็นเรื่องนะเดี๋ยวเป็นเป็นตอน
ไม่ไหว
<laughs>
นี้ไม่ได้พร้อมจะมีใครค่ะก็อย่างที่บอกแหละว่า
เออ
นิลินเพิ่งแบบว่าเขาเรียกอะไรเพิ่งกลับมาแบบแข็งแรงสดใสอะไรอย่างนี้เนาะหนิงมีความรู้สึกว่าถ้าลูกไม่ได้พร้อมหนิงไม่พร้อมหรอก
อืมอืม อืมอืม
หนิงจะไม่มีวันทำร้ายหัวใจลูกหนิงที่ทำให้ลูกหนิงแบบรู้สึกสับสนแต่ลูกรู้ว่าอันนี้คือการทำงาน
อ่ะ
ตอนแรกลูกก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วถ้าวันหนึ่งลูกบอกว่าแม่มีแฟนเถอะหนูอยากให้แม่มีความสุข
เออ
โอ้ใครใครจะอยู่กับหนิงได้
แล้วก็ โอ้ย
อุ้ย
มาตรฐานหนิงสูงขึ้นกว่าเดิมอีกหนิงว่าใครก็อยู่กับหนิงไม่ได้หรอกเอาจริงๆหนิงขอแบบว่าวันนี้หนิงคือก็ไม่ได้พูดว่าจะปิดกั้นตัวเองเราไม่มีนะ
เออ
แต่อะไรก็แล้วแต่ขอเอาลูกเป็นที่ตั้งก่อนสำคัญที่สุดก็คือ
คิดไหมไหมว่าเราจะเป็นคุณแม่คนเดียวอยู่คนเดียวไปจนตลอด
อืม
ไปจนตลอดไป
อะไรอย่างเงี้ย หรือว่า
ไม่คิดใช่ไหมเอาว่าให้ตอบว่าไม่คิด
เอาวะ เอาวะ
ว่าว่าตอบว่าว่าให้ตอบว่าไม่คิดอะไรอย่างเงี้ย
หวาตกใจทำไม เราจะอยู่กับหวาไม่ได้ค่ะ
เออ
ก็จริงๆหนิงก็เพื่อนๆพี่ๆเยอะไงแล้วทุกวันนี้หนิงก็จะเป็นเด็กเป็นคนขี้แกล้งเนี่ยเดี๋ยวตะกี้หนิงเจอหน้าปะเดี๋ยวหาอะไรเล่นกันแกล้งกันอะไรเงี้ยคือคือพอพอได้ได้อยู่กับตัวเองคนเดียวจริงๆอ่ะหนิงรู้สึกว่ามันได้ชีวิตที่แบบ
เออ อืม
ชีวิตที่ของเราที่เป็นของเรากลับคืนมา
แล้วก็ความสุขที่มันเกิดขึ้นได้ง่ายๆ
จาก
จริงแล้วมันเป็นความสุขง่ายๆจริงๆนะที่แบบว่าเราได้กลับมาเป็นเป็นเป็นคนเดิมในแบบของเราที่ไม่ต้องฝืนตัวเราเองในหลายๆเรื่องแล้วเราก็มีความสุขที่เรามีลูกอ่ะเหมือนเป็นเพื่อนเพราะนิรินทุกวันนี้เนี่ยไปทำผมด้วยกันไปทำเล็บด้วยกันใส่เสื้อผ้าแบ่งกันแล้วรองเท้าก็ไซส์เดียวกันคือเหมือนเป็นเพื่อนกันอยู่ด้วยกัน
เรียบ อืม เออ ละลาไปโลก
นอนด้วยกันอย่างเงี้ยทานด้วยกันลูกมาทดแทนทุกอย่างเลยอะค่ะอืม
เหมือนลูกมาทดแทนทุกอย่างไปเลย อ่ะถามถึงเรื่องที่ล้มหัวฟาดพื้นหน่อย
คุยอายอะ
อ๋อ
ยังไงช็อตนั้นคือยังไง
ช็อต
ไม่รู้มันล้มลงไปได้ยังไงไม่รู้ที่ที่บ้านก็เดินทุกวันแล้วตอนล้มลงไปเนี่ยคือจริงๆหนิงไม่ได้จะเอากล้องเนี่ยไปให้ใครคือจริงๆวันนั้นอ่ะคือรู้สึกผิดกับป้ายุ้ยมากเพราะคุณพ่อป้ายุ้ยอ่ะเสียแล้วหนิงอ่ะไม่ได้ไป แล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากจะแบบคือวันก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้ไปเพราะวันก่อนหน้านั้นดันแบบว่าคือคงทำงานแล้วไม่ได้นอนแล้วเราวืดก็คือเหมือนเหมือนเวียนหัวจะเป็นลมก็เลยไม่ออกไปแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะออกไปวันอาทิตย์นะ แล้วปรากฏว่าพอถึงวันอาทิตย์ก็ไม่ได้ไปอีกเราก็แบบด้วยความหนิงแคร์ป้ายุ้ยแล้วหนิงก็ไม่อยากให้รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมหนิงถึงเบี้ยวอะไรอย่างเงี้ยหนิงก็เลย เก็บเอาคลิปอันนั้นน่ะจากในกล้องแล้วก็ส่งไปว่าเนี่ยหนิงอ่ะหนิงล้ม
ลมนะ
ล้มนะไปไหนไป
จริงๆนะ
เออ
ไม่ได้
อะไรอย่างเงี้ยแล้วแนนมันก็คือทุกคนไม่มีใครเป็นห่วงหนิงเลยวันนั้นจริงๆ
อืม
ทุกคนคือขำ
เอา
ก็ถ้าดูจากคลิปอะไรเงี้ยแนนมันก็เอาไปแกล้งเล่นอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เลยกลายเป็นแบบเรื่องแต่จริงๆเจตนาคือแค่อยากจะยืนยันว่าเฮ้ยล้ม
เออ ลมจริง
แล้ว
จริงๆ
แต่
มันเจ็บ
เราไม่ได้ไป
วินาทีที่ล้มมามันใจวูบไหมเพราะว่าเราก็อยู่คนเดียวตรงนั้น
ยังไงไหมวันนั้น
เออ
วูบเหมือนกันเพราะว่าล้มลงไปเสร็จแล้วพอมันพลิกเสร็จปุ๊บมันมันก็งงงงกงกงเหมือนกันบ้านแบบหมุน
เออ
แล้วก็แบบตะโกนเรียกแม่บ้านสักพักเดียวแล้วก็รู้สึกว่าแบบเดี๋ยวฉันต้องทำงานฉันต้องทำงานนะถ้าไม่ออกไปข้างนอกก็ต้องแบบมีงานต้องทำก็ก็
เออ
ก็ลุกขึ้นมาก็โอเค
ก็สู้ชีวิตอยู่เนาะตรงนั้น
หลายหลายคนก็เป็นห่วงเพราะอะไรเราก็
อะไรใช่เพราะที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นมันเคยล้มอยู่แล้ว
เออ
ก็เนี่ยอาทิตย์ที่ผ่านมาทั้งอาทิตย์ก็เหมือนปวดเนี่ยหนิงว่าเดี๋ยววันเนี้ยถ้าเสร็จงานหนิงก็ว่าจะไปเช็คเหมือน
อืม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 
คือตั้งแต่ที่ล้มมายังไม่ได้ไปตรวจอะไรเลยว่า
กัน ยังไม่ได้ไปตรวจค่ะแต่ว่ามันก็เริ่มปวดแบบท้ายทอยปวดหลังมาแล้วแบบบางทียืนนานๆหรือนั่งนานๆเงี้ยมันก็จะมีอาการแบบ
โอ้ อืม อ่า
เมื่อยๆปวดๆลง
ลงท่าไหน ลงท่าไหน
บึ้ม
หงายหลัง
หงาย
หงายหลัง
ลื่นหงายหลังแล้วก็เหมือนเราเจ็บอะอีท่าไหนไม่รู้แล้วมันก็หมุนตัวพลิกใช่
แล้วพลิกเอออืม
หัวไม่ได้ฟาด
โดนตรงท้ายทอยตรงเนี้ยนิดหน่อย
อ่ะเจ็บเจ็บหรือเขินหรืออายมากกว่ากัน
อายมากกว่า
โอเค
อายมากกว่า
แต่ต้องไปเช็คนะ
เดี๋ยวไปเช็คค่ะอ่าฮะโอเค
เออ
ที่พี่หนิงสั่งว่าเอามาให้แจกพี่ๆนักข่าว
ใช่โอเค อันนี้ให้ไปแจกโอเค
โอ้
อุ้ยมาทันเวลาพอดี
อ่า อ่ะแบ่งไปเลยพี่ตีขาพี่ตีขาอันนี้ไม่ต้องเล่นเกมค่ะแต่ไม่อยากเล่นเกมเดี๋ยวหนูมีหนึ่งตัวเด็ดที่
อันนี้ไม่ต้องจับฉลากนะคะ
โอ
เล่น มีแค่ตัวเดีย้ว
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้จับฉลาก
เอาสิ
แม่เมื่อกี้น้ำก่อนแม่
อ่ะพี่อ่ะพี่หนิงดื่มน้ำก่อนแล้วก็เดี๋ยว insert นิดนึง
อ่า
แจกทุกท่านนะคะแจก